เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ปลดล็อกเวล 50 กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะพามาดูว่าหลังปลดล็อกเวล 50 แล้วเนี่ยจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปกันบ้างนะครับ โดยขั้นแรกนะครับเราสามารถอัพเลเวลตัวละครเนี่ยถึงขั้นเลเวล 50 ได้ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะครับ และสามารถอัพค่าต่างๆ พวกของต่างๆเนี่ย สามารถหาของไปจนถึงสามารถ อัพวงแหวนวิญญาณที่ 5 ได้นะครับ โอ้โห สามารถอะไรนักหนา <laughs> ติดติดขัดจัดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลดล็อกครับ วงแหวนวิญญาณที่ 5 นะครับ นั่งสมาธิ ปลดล็อกระดับราชาวิญญาณครับ นี่ แหวนที่ 5 ปลดล็อกแล้วนะครับสำหรับใครที่ปลดล็อกแบบนี้แล้วนะครับ มันจะเข้ามาดูเนี่ย จะไม่เห็นวงแหวนว่ามีอะไรบ้างนะ ถ้าหลายคนจะบอก เอ้ย มันใส่วงแหวนแบบไหนนะครับ มันต้องไปหาก่อนนะครับ กดคำว่าไปรับเลย อยู่ที่เจ้าอูจีนะครับ เป็นวงแหวนวิญญาณที่ 5 ในป่าซิงโตนะ โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถและ สายต่างกันนะครับ เช่นแมงมุมเนี่ยจะเป็นทางด้านของสาย ที่เป็นควบคุมนะครับ ตัวล่างก็ควบคุมนะ เป็นทางด้านของวัวอสรพิษมรกต เรากดคำว่าข้อมูลสัตว์วิญญาณดูได้ครับ เราจะได้เห็นเลยว่ามันมีตัวไหนบ้าง ตัวนี้เป็นสายโจมตีนะครับ ปล่องหางเล็กเนี่ยจะเป็นอัตราคิความเสียหายคีสุดท้ายและเป็น ปล่องหางใหญ่เจาะเกาะนะครับ มันจะเปิดวันจันทร์ศุกร์อาทิตย์นะ ใครอยากล่าตัวไหนเนี่ยก็มาดูกันได้นะครับ นี่มันจะมีวันบอกเลย แล้วก็มีวงแหวนวิญญาณที่ใช้สำหรับการเอาไปลงตีเอาไว้ด้วยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับ เราก็แค่เข้าไปตีนะครับ มันให้สิทธิ์การตีเนี่ย4ครั้ง 4 ครั้งนี้หมายถึงการกด skip นะครับ ไม่ใช่ว่าการตี 4 ครั้งนะ เข้าใจใช่ไหม เราสามารถตีได้มากกว่า ที่มันกำหนดไว้นะครับ เช่นนะครับเดี๋ยวเรากดไปก่อน เดี๋ยวอาจารย์กดให้ดูนะครับ สมมติเราชนะรอบนึงแล้วนะครับ ข้อกำหนดนะครับในการผ่านเลเวลคือได้รับชัยชนะโดย turn ไม่เกิน 26 นี่เห็นไหมมุมด้านซ้ายครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่งงกันเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวงแหวนวิญญาณที่ 5 ก็พามาชมสักตัวหนึ่งนี่ครับใช้ไปแค่6 turn ความจริงใช้ถังอาวุธลับนะครับ แนะนำเดี๋ยวค่อยทำทิป แยกต่อไปแล้วกัน ปลดล็อกครับ เราก็ได้วงแหวนมาแล้วนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ขั้นต่อไปได้เห็นไหมสิทธิ์การเล่นเนี่ยยังอยู่เลยครับ มันจะได้เฉพาะเรา skip นะ ถ้าเราผ่านได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ยังไม่นับนะครับ ทีมเราตีไหวแค่ไหนก็ตีไปลงไปเรื่อยๆ ระดับเลเวลของวงแหวนเนี่ยระดับปีเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนของผอ.ฟู่หลันเต๋อครับ ปลดหอใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หอเนื้อเรื่องนะ โดยเราต้องไปตีเนื้อเรื่องมาก่อนนะครับ มันจะเปิดหอทางด้านของ จูจูชิงนะครับ งานล่มเมือง แล้วก็ถ้าหากเราเปิดด่าน 14-6 ก็จะเป็น จูจูชิงไปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นโฮเลน่า นี่นะครับก็จะได้ของได้อะไรพวกนี้ แล้วก็ในส่วนของ NPC นะครับจักรพรรดิ เซียนเซียปะอาจารย์อ่าน ชเวเซียเฮียสวีเยนะครับ ชื่ออ่านคนยากขนาดดูอนิเมะมาแล้วเนี่ย คนนี้ยังไม่เปิดนะครับเป็น PVP Meta เคยบอกไปแล้วนะว่า PVP Meta เนี่ยจะเป็นการเล่นเพื่อเอา skin นะครับเป็นการเจอกันในทุกๆเซิร์ฟเลยถือว่าดีมากๆสนุกสุดๆเลยครับ ใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถมาเล่นกันได้สำหรับใครที่ทีมไม่ได้เก่งมากนะครับช่วงต้นซีซั่นเนี่ยยังไม่ต้องรีบลงก็ได้นะเพราะเราจะเจอแต่นรกนะครับพูดตรงว่ายิ่งกว่าน้ำพริกเลยนะนรกแบบนี้ ใครที่ไม่ไหวเนี่ยก็ เว้นเอาไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้ครับเพราะว่าซีซั่นเนี่ยเปิดประมาณเดือนกว่า2เดือนเลยนะซีซั่นของ ทางด้านยกพลท้าดวลนะครับมันอยู่นานมากๆเลย แล้วก็จะเป็นทางด้านของศึกวิญญาณจารย์ที่จะเปิดซีซั่น2นะครับ เดี๋ยวก็ใกล้มาเริ่มแล้วนะ ปฏิทินการแข่งขันเนี่ยมันยังไม่เปิดเลยนะครับแปลว่าใกล้แล้ว และในส่วนของปฏิทินยังไม่มีอะไรอัปเดตนะมีแค่ skin หมาลมที่จะเข้าวันจันทร์หน้านะครับวันที่23นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเดิมๆหากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่จานแจ็คขอแนะนำร้าน Junebiko แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง90 บาทเท่านั้นหรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียง220 บาทสายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาทเติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้นถูกกว่าเติมเองแน่นอนสะดวกรวดเร็วร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้องมั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปีไม่มี refund แน่นอนอย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึง Junebiko ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ และในส่วนพิเศษครับในร้านค้ามอลล์นะตอนนี้เนี่ยเปิดมาแล้วนะครับสำหรับ การซื้อโปรโมชั่นพิเศษนะอันนี้ใครมีเพชรน้อยๆก็มาซื้อได้นะครับโดยเป็นกล่องลุ้นรางวัลนะครับ Lucky Bag ซิงโตนะครับของรางวัลบอกเลยว่า6ช่องบนถือว่าดีนะครับ ไม่ถือว่าดีมากนะครับก็มีอันนี้ด้วยที่ตั๋วดีอยู่ สุ่มวิญญาณจารย์นะครับแหวน 50,000 ปีนะครับแล้วก็เป็น ที่อัพ lucky กระดูกวิญญาณนะครับอันนี้เพิ่มโชคให้เป็นค่าบวก11นะให้กับกระดูกที่เราต้องการจะเอาไปอัพ lucky นะครับถือว่าดีมากๆเลย อยากได้มากครับอย่างนี้ต้องจัดให้น้องๆดูซะหน่อย เอาสัก2กล่อง มาจัด2กล่องครับ40แล้วก็ได้เหรียญด้วยนะเหรียญซิงโตเนี่ยสามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับกิจกรรมนี้อยู่กี่วันเดี๋ยวดูก่อน หลายๆคนน่าจะเล่นนะครับใครยังเวลไม่ทันเนี่ยก็รีเวลนะเปิดแค่2วันนะครับเราได้มา40เหรียญใช่ไหมเราก็จะซื้อตั๋วได้10ใบโอเคตั๋ว10ใบถือว่าโอเคนะ นอกนั้นนี่ กลางๆกระดูกวิญญาณ1ดาวไม่น่าสนใจครับ ต้องการตั๋ว อยากได้ตั๋วนะครับ มาเราได้มา2กล่องนะครับเมื่อกี้เราก็เปิดเลยนะครับ นี่เหรียญ40 กับ Lucky Bag ซิงโตนะครับ เราจะมาเปิดกันแบบ ลุย เฮ้ย 2 ครั้งได้เลยเหรอ โอ้โห ใครที่ต้องการอยากจะมาสุ่มหรือว่ามีเพชรเหลือเนี่ย มาซื้ออันนี้ได้นะครับ กล่องนี้ถือว่าดีนะ 2 ทีได้ตัวสุ่ม SSR เลย เฮ้ย แหวน 50,000 อ๋อ อันนี้ให้เป็นชุดเลยเหรอ อัพ EXP นะครับ ดีมากเลยอะ อัพ EXP ครับ ไม่น่าชมเยอะ เฮ้ย ได้ตั๋วมา1ใบครับ เปิด10ใบแล้วหยุดครับ แล้วก็ต่อครับ ตั๋ว1ครับ แหวน 30,000 อยากได้บวกลัคกี้ครับ มาไหม โอ้โห 10ใบแล้วบวกครับ เฮ้ย กระดูกแดง ไอ้นั่นแดง ดอกไม้แดง อึ๊บ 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 เออ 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 รวดเลย จบ จบ ลัคกี้แบทได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ยังไม่ได้ครับ ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ ไม่เร็วร้ายในนี้มีถังห้าวมีเสียเย่นะ แต่จานอยากได้จานเออหลงที่สุดครับ ไม่ก็เอาซื้อขาที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็มาเปิดให้ดูเป็นสนุกสนานคอนเทนต์ไปนะครับสำหรับใครที่เวล50 แล้วอยากเปิดนะ เปิดได้นะครับ ไม่เกลือมาก อ่ะ เลยเลย โอ้โห พี่หมา ได้พี่หมารมมานะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าสนุกสนานไปครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ หมายถึงว่าดวงอะนะครับ ใครที่ยังเวล50 ไม่ทันนะครับ รีบตามมาได้นะ เดี๋ยวจะพลาดของรางวัลดีๆ แล้วก็การตามเซิร์ฟไม่ทันนะครับ สำหรับเซิร์ฟไหนเนี่ยยังไม่ปลดล็อกนะครับ มันจะไล่ตามลำดับตามวันไป จันอยู่เซิร์ฟแรกๆ มาเลยปลดตั้งแต่ช่วง stage 1ไปเลยนะครับ ก็ good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปหาอะไรทำก่อน บ๊ายบาย